สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับเจ้า Infinix ครับ Note 30 5G นะครับ งานนี้เขามี collab กับ ROV นะครับ เป็นเกมที่ต้องบอกว่าดังที่สุดในประเทศก็ว่าได้ มีคนเล่นมากที่สุดเลยนะครับ และก็มาจับมือกับ Infinix เรียบร้อยนะครับ แล้วกลายมาเป็น Note 30 5G รุ่นนี้นั่นเองครับ Note 30 5G มีอะไรโดดเด่นกันบ้างนะครับ แน่นอนว่ามาดูที่กล่องกันก่อนครับ อันนี้แกะกล่องมาแล้วจะเห็นว่ากล่องเนี่ยมีออกแบบดีไซน์มาเพื่อ ROV โดยเฉพาะนะมีการจับมือกันเรียบร้อยนะครับ กล่องเนี่ยสวยงามครับ มีสเปคบอกมาด้วยครับว่าเป็น D6080 นะครับ คือรองรับ 5G ก็คือเป็น Dimensity นะครับ เป็นค่าย MediaTek แต่ว่าเรียกว่าเป็น chipset ที่มีประสิทธิภาพไม่ธรรมดาครับ แล้วก็ประหยัดไฟต่างหากนะครับ ใช้งานได้นานนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ RAM นะครับ up to 16 กิกเลยทีเดียวครับ จาก 8 กิกก็คือสามารถที่จะอัปเกรดไปได้ถึง 16 กิกนะครับ จาก8บวก8นั่นเองนะครับ อันนี้ฝาเนาะ แล้วก็อันนี้กล่องนะครับ เปิดออกมาจะเป็นกล่องลักษณะประมาณนี้ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเราเห็นสังเกตเห็นจากกล่องเนี่ย จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ตัวนี้ด้วย JBL นั่นหมายถึงพลังเสียงที่ไม่ธรรมดาครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นี่ไม่ธรรมดาจริง รวมถึงยังมีเรื่องของการชาร์จไว 45 วัตต์อีกต่างหากนะครับ Fast Charge 45 วัตต์ รองรับ 5G มีการ collab กับ ROV แล้วก็มีพลังเสียงจาก JBL ด้วยนะครับ จริงๆ กล่องผมแกะมาแล้วแต่ก็แกะให้ดูอีกรอบนึงก็ได้นะครับ อุปกรณ์ข้างในเนี่ยจริงๆก็จะมีพวกบัตรรับประกันต่างๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลย เขามีอันนี้ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอะไรกันรอยหน้าจอกันรอยหน้าจอมีเพิ่มให้ด้วยนะ จริงๆติดมาแล้วเนาะกับตัวเครื่องนี้1อัน มีตัวชาร์จนี่ 45 วัตต์นะครับ ชัดเจน Infinix 45 วัตต์ แล้วก็สายตัว USB-C นะครับ อันนี้เป็นปกติเลย มีเท่านี้ครับในกล่อง ก็จะมีประมาณนี้ แต่กล่องต้องบอกว่าออกแบบมาได้สวยงามครับ มีตัวนี้แหละที่เป็น cover ที่เป็นตัว ROV นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลย โอเค ก็มีสเปคต่างๆ ประมาณนี้เลยนะครับ มีแบตเตอรี่อันนี้มีเขาบอกว่ามีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 นะครับ ก็คือจัดเต็มนะครับ ก็คือ fast charge แล้วก็ชาร์จไว 45 วัตต์นะครับ มีเรื่องของหน้าจอต่างๆนะครับ กล้องรายละเอียดต่างๆ มีบอกครบเลยนะครับผม โอเค Storage มีอยู่ 256 กิก อันนี้คือสบายๆครับ ใช้งานง่าย เยอะแยะมากมายพออยู่แล้ว มีเคส อันนี้คือเขาก็ collab กับ ROV เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าเป็นลักษณะของ Infinix ROV นะครับ แล้วก็เคสเนี่ยเป็นเคสยาง ก็คือยืดหยุ่นง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ได้พอดีเลยนะครับกับตัวนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สามารถใส่ได้พอดีปึ๊บนะโอเคครับใส่ได้พอดีเลยโอเคครับ ประมาณนี้เลย มาแกะกล่องเรียบร้อยแล้ว มาดูตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องของตัว Infinix Note นะครับ 30 5G ก็จะมีตัวเขาเรียกอะไรนะ panel ที่เป็นของกล้องนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นพื้นที่ของตัวกล้องเนี่ยอยู่ตรงด้านซ้ายมือบนจะเห็นว่าเขาก็ออกแบบมาให้แบบโฟกัสโดยเฉพาะเลยเรื่องของกล้องนะครับ ซึ่งก็จะมี 3 ตัวเนาะจะมีกล้อง 3 ตัว คราวนี้ กล้องอาจจะไม่ได้เน้นมาก แต่ต้องบอกว่ามากับ chipset ของ D6080 เนี่ยต้องบอกว่าก็ทำงานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ความละเอียดอันนี้ 108 ล้านพิกเซลนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่ ถือว่าโอเค กล้องหลักนะครับ จริงๆ ต้องบอกว่ากล้องของ Infinix เนี่ยผมว่าโดยส่วนตัวแล้วก็คือสามารถทำได้ดีและมีโหมดต่างๆ ค่อนข้างครบแล้ว ยกเว้นอย่างเดียวที่อาจจะยังขาดอยู่ก็คือเรื่องของโหมด macro ไม่ใช่โทษทีไม่ใช่ macro เป็น wide ครับ wide เนี่ยอาจจะยังไม่มีแต่ที่เหลือเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างครบถ้วนแล้วขาดอยู่นิดเดียวเอง ที่บางทีเราอาจจะแบบได้ภาพมุมกว้างบ้างเนี่ยเราอาจจะต้องเดินถอยหลังไปนะ อันนี้นิดเดียวครับที่เหลือเนี่ยผมว่าโอเค ไม่น่าจะมีติดประเด็นอะไร ส่วนเรื่องของดีไซน์นะก็คือจะมีลักษณะเป็นสีประมาณนี้ผมได้สีดำมานะครับ ตัวนี้เป็นสีดำInfinix ตัว body นะครับก็เป็นฝาหลังที่ดูไม่ได้เป็นลื่นนะครับ แต่ว่าก็เป็นแบบลักษณะมีเขาเรียกว่าสักๆหน่อยเรียกว่าสักก็ได้นะ ก็คือพื้นที่พื้นผิวที่มันอาจจะไม่ได้แบบลื่นซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็สัมผัสก็ถือว่าโอเค แล้วก็เวลาวางอะไรเงี้ยพื้นมันอาจจะไม่ได้ลื่นอย่างเงี้ยครับ ก็คือสามารถที่วางได้เนาะหน้าจอนะครับ ก็จะเห็นว่ามีความเป็น Infinix อยู่นะครับ แล้วก็ตัวธีมต่างๆ เนี่ย ก็จะ collab กับ ROV นะครับ ก็จะมีพวกเสียงต่างๆ อันนี้สามารถที่จะเขาเรียกว่า collab กับ ROV ทั้งหมดเลยนะครับ คล้ายๆกับรุ่นก่อนหน้านี้ครับที่เขา collab กับอีกค่ายหนึ่งอีกเกมหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะก็จะมีทั้งเสียง มีทั้งภาพ มีทั้งธีมนะครับที่ลงตัวรวมๆและลงตัวไปเลยนะครับ หน้าจอตอนนี้ครับ หน้าจอ 6.78 นิ้วเป็น Full HD Plus นะครับ จะเห็นว่ามีตัว กล้องด้านหน้า แต่ว่าเป็นรูเจาะนะ อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ และหน้าจอเนี่ยมี refresh rate สูงสุดเนี่ย 120 Hz นะครับ ก็ ทำออกมาได้ ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างครบนะครับ จากเท่าที่ดูจากสเปคแล้วเนี่ย ก็คือครบถ้วนกระบวนความเลยนะครับ ไม่ได้มีขาดตกบกพร่อง และก็เรื่องของการใช้งานต่างๆนะอย่างที่บอกว่า ด้วยสเปคที่ให้มาค่อนข้างครบ แล้วนะครับ แล้วก็หากใครเป็นแฟน ของ Infinix เนี่ยก็ ต้องบอกว่า น่าสนใจนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่ ราคาก็ไม่แรงนะครับ ราคาที่เปิดตัวนะครับ เปิดตัวที่ราคา 7,499 บาทนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าก่อนหน้านี้ถ้าหากใครไทยมีการจองเริ่มต้นเนี่ย มันอยู่ที่แค่ 6,399 บาท ก็ถือว่าสุดคุ้มเลยนะครับผม ถือว่าดีเลยล่ะ Set default browser อันนี้ไม่ได้เปิดเบราว์เซอร์เลยเนี่ย เปิดเว็บดูนะครับ เดี๋ยวนะ ขอพิมพ์ก่อน ประมาณนี้ ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ขออนุญาต Wi-Fi คือตัว อ๋อ ซิมที่ใส่อาจจะยังไม่ได้มีเน็ตโทษทีนะครับ แต่ว่ารองรับ 5G นะ อันนี้จริงๆแล้วรองรับ 5G ครับ เนี่ยนี่คือรองรับ 5G อยู่แล้ว ก็จะเห็นว่าพวกการเปิดเบราว์เซอร์อย่างเงี้ยครับ การแสดงผล ก็ลื่นไหลดีนะครับ อย่างที่บอกว่ารองรับการทำงานในทุกรูปแบบ แน่นอนว่าการเล่นเกม ROV มาดูเรื่องของ ROV กันครับ นี่ ไหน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 มีเสียงไหม พลังเสียง JBL จะบอกว่าตรงด้านข้างเนี่ยก็จะมีบอกเลยครับ นี่ด้านนี้ JBL ถือว่าเป็นการ collab กันระหว่าง ROV แล้วก็มีเรื่องของ <coughs> พลังเสียงติดมาด้วยครับของ JBL นะครับ พลังเสียงดีจริงดีจริง ได้มิตินะครับ แล้วก็ เสียงกระหึ่มดี อาจจะไม่แบบเสียงดังดังแบบ เวอร์นะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวลองเล่นดูแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาลองเล่นเกมเลยดูดีกว่า เนี่ยครับ คือเสียงจากลำโพงอย่างที่บอกว่าเป็น JBL เนี่ยก็รุ่นนี้ถือว่าเป็น รุ่นที่เอามาเล่นเกมได้แบบ คือดีเลยครับดีเลยอันนี้ เดี๋ยวอาจจะเล่นแป๊บเดียวแล้วเราก็ ออกเลยนะ ได้ ประมาณนี้เดี๋ยวนะขอซูมดีกว่า โอเค เราจะได้ถนัดหน่อย เราก็เลือกตัวกราฟิกก็สามารถเซตได้แบบ เกือบสูงสุดนะก็ตามที่ตัวเกมกำหนดให้นะครับอย่าง ROV เนี่ยก็ frame rate อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ drop นะครับ เดี๋ยวรอนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ด้วยพลังของตัว Dimensity 6080 ขนาด 6 นาโนเมตรนะครับก็คือทำให้การเล่นเกมเนี่ยคือดีขึ้นนะครับต้องบอกว่า chipset เนี่ยก็มีส่วนช่วยให้มีความไหลลื่นเยอะเลยครับรวมถึงตัว หน้าจอเองนะครับที่ refresh rate ได้ถึง 120 เฮิร์ตซ์เลยนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ทำให้การเล่นเกมนี่แบบ หรือดูคอนเทนต์ต่างเนี่ยสนุกมาก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็เห็นว่าลื่นๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา
Rally to me.
RQ เลยแล้วกัน อันนี้เล่นกับ Wi-Fi ก็โอเค FPS นะครับก็ ไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวนะมาแล้วใช่ไหมไม่เห็น <laughs>
First blood.
อะไร first blood แล้วอะ
Only the righteous will prevail. Rally to me.
ก็ จริงประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรตอนบวกก็ ไม่ได้มีอะไรนะ ปกติเลยตอนบวกก็ คือสบายใจหายห่วงอะ เรื่องของเล่นเกมโดยเฉพาะ ROV ด้วยนะครับ แล้วถ้า คือ เล่นแล้วถามว่าแบตหมดเร็วไหมไม่เร็วนะเล่นนานแถมยังมีการชาร์จ 45 วัตต์อีกต่างหากก็คือชาร์จไวอีกต่างหากนะครับ
Taste my spear!
อันนี้คือ สบายใจหายห่วง ชิปแล้วชิปแล้ว ชิปลอสชิปลอสชิปลอส
You have been defeated.
โอ้โห ตายเลย โหดนี่ว่า อ่ะ
Let's fight for a better future.
โอเค
Taste my spear!
เตรียมตัว ไม่ได้เกมเร็วแล้วอันนี้ ตึง อ่ะ โอเค เล่นก็น่าจะพอประมาณนี้แหละครับ
Let's fight for a better future.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เยี่ยม เก่งจังเพื่อนเรา
An ally has been
Only the
แบกให้ด้วยแบก
defeated.
righteous will prevail.
ด้วย
Ultimate!
Let's fight for a better future.
เข้ามาฟาร์มตรงนี้กันเลย อ่ะ ก็เห็นว่ามัน smooth ดีนะครับ จริงแล้วไม่ได้มีอะไรเลย สบายๆ
Victory is for the bold.
ดังนั้นก็ test การเล่นเกมน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้
Taste my spear!
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เจอบวก
You have been defeated. An enemy has been defeated.
อ่ะ จบ <laughs> จบการ เล่นเกมทดสอบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน โอเค ก็ ลื่นๆนี่ครับ เห็นว่าหน้าจอนี่คือลื่นดี
Let's fight for a better future.
เดี๋ยวนะเรา อ๋อ อ่ะ เฮ้ย มันออกไม่ได้วะ เอาจริงดิ ได้สิ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ โดยภาพรวมของตัว Infinix Note 30 5G ครับ ก็ได้ทั้ง การใช้งานภาพรวมโดยทั่วไปเลยครับ ครบถ้วนกระบวนความการเล่นเกมนี่ ชัวร์ครับ สบายใจหายห่วง แบตก็อึดนะครับ ชาร์จก็ไว หน้าจอก็ไหลลื่นครับ 120 เฮิร์ตซ์ ชาร์จไว 45 วัตต์นะครับ แบตเต็ม 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็โอ้พลังเสียงก็มาจาก JBL อีก โอ้ อันนี้แบบ สุดๆนะครับ แล้วก็รวมถึงราคา อยู่ที่ 7,000 นะครับ 7,000 เท่าไหร่นะ ใครจำได้บ้าง 7,499 บาทนะ จริงๆมีหลายรุ่นนะ ก็ลองติดตามดูนะครับผมว่า อยากได้ ขนาดไหนบ้างครับ เช่น Note 30 5G 256 +8 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ Note 30 5G 128 +8 อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็น 4G ก็มีนะ ที่เป็น 256 +8 แล้วก็ 4G 128 +8 ซึ่งในแต่ละรุ่นก็ราคาก็แตกต่างกันไปครับ ตัว 5G ก็ ตัวสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว 4G เนี่ย ตัวถูกสุดเลย 5,999 บาทนะครับ อันนี้ก็ ไล่เรียงกันไปนะครับ แล้วแต่ ความชอบนะครับ แล้วแต่ความ ถนัดความชอบถูกใจแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวธีมที่มีลักษณะของตัว ROV Collab มาด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ตอบโจทย์คนเล่นเกมเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสายเกมอย่างผมหรือว่า เพื่อนๆท่านอื่นๆนะครับ ถ้าสนใจก็ อันนี้แหละเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ใน ขณะนี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ